มาเล่าถึง story ของฟินแลนด์กันนิดนึง เป็นบทความที่พัดนำมาจากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งของอังกฤษ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะคือเขาไป
อืม
สัมภาษณ์เด็กในฟินแลนด์เขาสัมภาษณ์น้องคาร่านะคะ ซึ่งอายุประมาณเด็กป.2 เริ่มต้นเลยเกิดจากการที่เขาเห็นว่าน้องเดินมาที่โรงเรียนเอง มาถึงปุ๊บเนี่ยช่วงเช้าในโรงเรียนนี้ระดับป.2 นะคะ เรียนตัว academic เนี่ยในช่วงเช้าแค่3ชั่วโมง หลังจากนั้นช่วงบ่าย3ชั่วโมงเขาออกไปทำโปรเจกต์แล้วก็ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนค่ะ พอจบ 4โมงเย็นปุ๊บน้องคาร่าก็แบกกระเป๋าเดินกลับบ้านเอง
อืม
แล้วกลับไปถึงบ้าน สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ น้องคาร่าพอถึงบ้านนะคะ ก็วางกระเป๋าจัดแจงหยิบการบ้านออกมานั่งทำไม่เกิน15นาทีเสร็จแล้ว หลังจากทำการบ้านเสร็จน้องทำอะไร
อืม
ลุกไปทำกับข้าวเป็น snack ช่วงบ่ายทานเอง นี่คือเด็ก8ขวบ โดยที่ไม่มีคุณแม่อยู่บ้าน ก็เป็นเรื่องปกติเนี่ยชีวิตของฉัน
ค่ะ
คือ ปกติประเทศไทยเราจะรับส่งถึงหน้าประตูโรงเรียน มีราชรถเกยถึงหน้าโรงเรียนใช่ไหมคะ
นี่ เลยถึงหน้าโรงเรียนเลยค่ะคือไม่สามารถเดินออกนอกรั้วประตูโรงเรียนได้เลยเพราะว่ามารับละเลิกตรงเป้งมารับเป้งคือชีวิตอย่างนี้เลยค่ะ แน่นอนสิคะเพราะว่าเราจะเป็นใหญ่เป็นโตได้เนี่ยการศึกษาเราต้องแน่นค่ะหมายถึงว่าเรียนแน่นๆเลยหกโมงทุ่มหนึ่งแน่นเลย
เรียนให้แน่น เรื่องนี้ค่ะมันสะท้อนหลายๆอย่าง มันสะท้อนหลายๆเรื่องมากๆ จากการดูแลเด็กแบบความเชื่อแบบไทยๆ